มาแล้วค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เป็นวันแรกที่ได้รับนัชชา Miracle Cream นะคะ ก็เดี๋ยวจะเปิดลองให้ทุกคนดู อันนี้หน้านี้นะคะก็คือเราทาเซรั่มไปแล้วนะคะ แล้วก็ เพิ่งจะเปิดครีม ครีมก็มีความแบบหอมแบบละมุนละมุนนะ นี่เราจะชอบแบบ คือกลิ่นหอมแบบดีอะค่ะ หอมแบบ หอมสะอาด หอมแบบไม่มีสารอันตราย อย่างนี้แหละคือแบบแบบที่สะใจที่อีกมีความรู้สึกว่า ฉันอยากจะใช้แบบนี้นะคะ กระปุกเขาสิบแปดกรัม ก็ถือว่าแบบโอเคนะ วันนี้เป็นวันแรก เดี๋ยวเราลองมาดูว่ากระปุกเดียวอะที่บ้านเราอะใช้สองคนกับแฟนใช่ไหม จะดูว่า โอเคมันจะใช้ระยะเวลากี่วันนะคะ ปากพี่จะแบบมันๆนิดนึงเพราะว่าเราทา เราทาลิปมันที่มันออกแดงๆนิดนึง อันนี้ถือว่าอาจจะทาแบบเยอะไปหน่อยนะคะ พูดถึงนะ เพราะว่าคือเราลงเซรั่มอะมันก็เยอะอยู่แล้วนะคะ แล้วเราแบบจ้วงไปขนาดเนี้ย คือเรารู้สึกเลยว่า อืม ฉันทาเยอะไป ดังนั้นเราก็อาจจะต้องใช้เวลาในการที่จะแบบนวดสักนิดนึง เพราะฉะนั้นถ้าใครเพิ่งได้ไปใหม่ๆ ลองทาแบบน้อยๆก่อนนะคะ ลองดู แต่ว่าครีมมันก็แบบซึมดีนะ ซึมดีนะเนี่ย แล้วก็หน้านิ่มดี ครีมมันให้ความรู้สึกแบบนุ่มมือดีอะค่ะ เนื้อครีมนะ เนื้อสัมผัสมันนะ พอมันลงหน้ามันก็แบบมันก็นุ่มหน้าด้วยนะคะ ทุกคนลองใช้ดูทุกคนใครที่ได้ของแล้วอะเรามา feedback กันบ้างว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ สะใจอยากใช้อย่างนี้แหละนะคะ แต่กำลังคิดว่าเดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เช้าใช่ไหมอาจจะลงเซรั่มนิดเดียว แล้วก็เน้นมาที่ครีมไม่เยอะ เราอาจจะลองใช้แบบนี้แล้วก็สลับสลับกันดูก็ได้ค่ะ ใช้เซรั่มน้อยกว่า แล้วใช้ครีมมากกว่า หรือใช้เซรั่มถ้าใช้เซรั่มมากกว่า ก็ไม่ต้องใช้ครีมเยอะนะคะ แล้วก็ลองถ่ายรูปตัวเองเก็บเอาไว้ดูดูผิวว่าแบบเออเฮ้ยมันมีความเปลี่ยนแปลงดีขึ้นบ้างหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวพี่จิ๋ก็จะทำรีวิวแบบ ริ้วรอย แล้วก็สภาพผิวเราเหมือนกันว่าเออหลังจากนี้มันมีการฟื้นฟูอะไรขึ้นอีกไหมในความรู้สึกเรานะ มันจะได้แบบ เป็นหลักฐานให้ทุกคนดูด้วยนะคะ โอเค ไปแล้ววันนี้